สวัสดีจ้าท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้วพี่น้องคิดฮอดคิดถึงกันบ่คะเนาะค่ะเนาะ <laughs> ไอ้ข่อยหัวสักบาทซะเถอะพี่น้องสิมาตำบักถั่วฝรั่งค่ะพี่น้องบักถั่วฝักยาวฝรั่งเด้อค่ะเด้ออันตำได้ค่ะ make some uh bean salad เนาะค่ะเนาะเอ้ยเว้าอังกฤษพี่น้องได้ยินข่อยบ่คะได้ยินบ่หมู่เจ้าเอาไมค์ติดไว้อยู่ไสน้อเทิงดังนี่บ่ <laughs> เอาพี่น้องอืมเนาะค่ะเนาะอันนี้บ่แม่นชุดนอนเด้พี่น้องมันเป็นชุดเล่นอยู่เรือนนะจ๊ะเนาะอืมบอกไว้ก่อนนะคะเนาะสิว่าอีห่านี่ใส่แต่ชุดเดียวๆมันบ่แม่นนะคะเนาะอ่าชุดนี้มันใส่สบายเนาะค่ะเนาะ <laughs> เอาบ่หลายยายห้างพี่น้องพวนผักเกษตรก็มีค่ะผักล้างเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะสิมาเบิ่งเพื่อนค่ะบักแข้งบักเขียเนาะค่ะเนาะโอ้ยหน้านี่ผักบ่อึดบ่อยากพี่น้องบักทั่วค่ะ เอฟ ซี ฝากมาให้ค่ะมามาตำบักทั่วพี่น้องอืมบ่เว้าหลายค่ะพี่น้องคิดฮอดคิดถึงกันค่ะใส่บักพริกลงไปเด้อค่ะเด้อ red chili เนาะค่ะเนาะเฮ้ยมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดไปโลดพี่น้องล้างสะอาดแล้วเนาะค่ะเนาะตำโลดค่ะมาโชว์ตำบักทั่วหมู่เจ้าเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะพี่น้องเฮ้ยเจอยุงยุงตัวพี่น้องหมู่เจ้าว่าบ่ยุงคักหม่องเฮ็ดงานนะค่ะเนาะยุงอุบาทอุบายบ่มีฮอดเวลาสิอั่นมาเฮ็ดแนวกินกินข้าวได้พี่น้องมันค่อยได้กดไปล่ะค่ะวิดีโอนั่นนะ <laughs> ห่างเจียวข่อยเว้าไปจนว่าจบคลิปได้พี่น้องข่อยลืมกดวิดีโอได้พี่น้องข่อยก็เป็นบ้าเป็นบอเนาะค่ะเนาะอืมเนาะค่ะเนาะได้ยินบ่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเอาติดไว้เทิงปีละไมโครโฟนนี่นะเนาะค่ะเนาะอืมอ่ะตำบักพริกค่ะอย่าใส่หลายเนาะค่ะเดี๋ยวมันสิปากเวอร์ย่างส้มปลาตองพี่น้องมื้อนี้ย่างอยู่เทิงพุ่นค่ะบ่ทันได้สุกดอกค่ะบ่ทันได้เปิดเตาสิมาตำบักทั่วค่ะตำบักทั่วนี่เด้อพี่น้องเบิ่งไกลๆพุ่นละหมู่เจ้าอย่าหยับมาใกล้มันสิกระเด็นใส่เนาะค่ะเนาะ <laughs> คิดฮอดเนาะค่ะเนาะเออเฮ็ดคลิปก็บ่ปังนำเขาจักเที่ยพี่น้องอืมเงิดข่อยบ่อืมบ่ดังก็บ่เป็นหยังดอกค่ะพี่น้องความสุขได้เจอพี่น้องได้เจอเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะอืมเฮ็ดไปค่ะสู้ๆกันไปค่ะยุคนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องอันนี้ก็ตำแซ่บนะคะเนาะทั่วนี่มีบักฮุ่งอยู่ค่ะนั่นบ่ตำค่ะขี้คร้านฝานพี่น้องกินผู้เดียวกินจั่งใดก็กินโลดเนาะค่ะเนาะอืออันฝานแล้วค่ะหน่วยหนึ่งกินบ่เบิดก็ย้านมันเน่าเนาะพี่น้องอืมบ่มีเวลาตำอีกเนาะค่ะคันได้หยุดติดต่อกันจั่งซี้ก็ได้ตำตำตำซุมื้อซุมื้อก็ไคอยู่เนาะพี่น้อง <laughs> ย เอาข่อยหัวผู้เดียวจักบาทจักถั่วบ่ได้หัวมาโดนแล้ว อดกั้นเนาะค่ะพี่น้องเก็บกด บ่ได้หัวมาโดนแล้วค่ะบ่ได้หัวมาโดน เฮ้เฮ้เฮ้ เอาตำบักทั่วเนาะค่ะเนาะอืม bean salad เนาะค่ะเนาะอืมบ่ว่าเป็นฝรั่งบ่ว่าเป็นไทยเพิ่นก็เข้ามาเบิ่งอยู่เพิ่นฟังบ่รู้เรื่องเนาะค่ะเนาะฟังบ่รู้เรื่องก็บ่เป็นหยังพี่น้องเบิ่งเอาค่ะ อืมว่าอย่าหยับมาใกล้เด้อ ตำถั่วค่ะ green bean salad เนาะค่ะเนาะอืมพัพยาบ่แม่นพัพยาเนาะค่ะเนาะ green bean มื้อนี้ ตำค่ะ กินง่ายๆว่าสิกินกับย่างส้มปลาตองสันเด้พี่น้องอืมเฮ้เฮ้เฮ้กระเด็นเข้า สลัดเนาะค่ะเนาะ ถั่วนี่ก็ตำแซ่บเด้อพี่น้องลองเอาไปลองเบิ่งเด้อพี่น้องถั่วฝรั่งนี่ค่ะ อืม อิหยังก็ใหญ่เบิดล่ะค่ะของฝรั่งพี่น้องอืมแตงก็ใหญ่ถั่วก็ใหญ่บักอือก็ใหญ่เนาะค่ะเนาะ มันก็ธรรมดาแหล้วเนาะพี่น้อง <laughs> คิดฮอดกันแน่เด้อพี่น้องเอ้ยจะแม่นซะ บ่มีเวลาได้มาเฮ็ดคลิปก็ขอโทษขออภัยบ่ได้ไปหาไผก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้ออืม YouTube เพิ่นก็เปลี่ยนกฎใหม่บ่อยล่ะพี่น้องตามนำบ่ทันดอกค่ะแต่บ่เป็นหยังค่ะเฮ็ดไปค่ะ บ่ได้ดอกค่ะเงินคำกำแก้ว ลงทุนนะคะเนาะเฮ้เฮ้เฮ้ เอาใส่อีกก่อนค่ะย่าน ย่านบ่อิ่มเนาะค่ะเนาะบักทั่วค่ะบักทั่ว ว่าสิกินกับอัน ผักเกษตรอ่อนกับย่างส้มปลาตองสันเดดอนนี่หมู่เจ้าว่าจั่งใดอืมจะคือบ่ ลองบักพริกค่ะซื้อบักพริกมาใหม่พี่น้องอืม โอ้ยตายตาย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวสิบอก โอ้ยสิเอาบักพริกมาให้หมู่เจ้าเบิ่งก่อนสั่งซื้อบักพริกตัวพี่น้องอืม พวนนะคะพี่น้องสดสดค่ะสดสดล้างเรียบร้อยที่สิอัดช่องฟิตไว้นะคะเนาะพี่น้องอืม เนาะค่ะเนาะ พวนนะคะตำบักพริกกระดักกระดอนี่แหละค่ะพี่น้องพวนนะคะสดสดบ่ได้เอามาอ้างเด้ค่ะเด้อเอามาให้เบิ่งซื่อๆ <laughs> เอาตำไปค่ะมันสิบูด มักแหลกก็ตำแหลกเด้อพี่น้องอืม อืม ตำหน่อยๆค่ะแซ่บๆตำหลายกินบ่เบิดเสียดายเนาะค่ะเนาะโอ้ยเม็ดบักทั่วกระเด็นออก บักทั่วมีหลายแบบนะคะเนาะบักทั่วฝรั่งมื้อนี้ก็ล้างแล้วเด้พี่น้องนี่ อันนี้ก็มีนะคะเนาะเอาใส่ลงไปอีกผักหามันแซ่บเนาะค่ะย่านมันเผ็ดพี่น้องอืม ตำให้มันแหลกๆนะคะเนาะอืม เดี๋ยวมันสิเด่นใส่ตานะคะเด้อระวังเด้อสิว่าบ่บอกเด้ โคกใหญ่บ่ได้เอามาโชว์ดอกค่ะ เสี่ยงไว้ย่านหมูเจ้าลัก <laughs> เออ บ่ได้หัวเราะมาโดนหรอกพี่น้องเฮ็ดงานหนักพี่น้องหัวเราะบ่ออกเลย เนาะค่ะเนาะภาระหลายพี่น้องอืม โอ้ยก็ยังว่า ดังบ่ดังก็ทำหัวมันเถาะเอ้า เว้าหลายยายห้างเอาบักเขือเทศนี่ก็ปลูกเองได้พี่น้อง หมู่เพิ่นปลูกแล้วเพิ่นก็เก็บมาให้นั่นนั่นก็กินบ่ทันค่ะเพื่อน เอฟ ซี นั่นแหละค่ะ โตโปรตัวจริงแหละค่ะ <laughs> อืม โอ้ยเนาะค่ะเนาะ อากาศเริ่มหนาวแล้วเด้อค่ะเด้ออังกฤษเด้อพี่น้องเด้อดูแลสุขภาพเด้อค่ะเด้อคนเมืองไทยก็ขอให้ดูแลสุขภาพนำกันเด้อค่ะเด้ออืม บักเขือค่ะบักเขืออ่อนดีดีใส่ลงไปน้ำโลดอืมตำผักตำหญ้าไปเนาะพี่น้อง อืมบักนาวก็บีบลงไปค่ะบักนาวเนาะค่ะเนาะ อืม ใส่หน่อยแซ่บหน่อยค่ะนั่นเป็นคนมักกินเปรี้ยวค่ะพี่น้องเออก็เลยสิใส่หลายจักหน่อยเนาะค่ะเนาะอืม ผู้ใดบ่มักเปรี้ยวก็บ่ใส่หลายแล้วเนาะค่ะเนาะอืม ชูรสค่ะชูรสชูรสขาดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ใส่มันทรพีใหญ่ๆโลดพี่น้องอืมเนาะค่ะเนาะเฮ้ย กินได้บ่เนาะ เนาะค่ะเนาะปลาแดกค่ะยี่ห้อหยังก็ใส่ไปโลดค่ะบ่ได้โฆษณาปลาร้าเด้ค่ะเพิ่นบ่ได้ค่าโฆษณา คันเพิ่นให้ค่าโฆษณาก็สิไคแน่อยู่เนาะค่ะเนาะเฮ้ยเจออืม เอาพี่น้อง เว้าหลายค่ะค่อยๆตำเด้อมันสิกระเด็นใส่ นอนะค่ะเนาะอืม สิกระเด็นใส่หน้าเนาะค่ะเนาะอืม อืมหอมกลุ่มๆแต่นอประเทศนี้ตาย หอมคักหอมแน่พี่น้องโอ้โอ้หมูเจ้าหอมบ่ ส้มปลาตองกับย่างเสร็จแล้วเด้ค่ะเด้อ สิกิน กับนี่แหละค่ะ แกงบักอื้อใส่ไก่พี่น้องอืม เฮ็ดคลิปเดียวมันได้สองคลิปโลดค่ะ <laughs> โอ้ยบ่มีเวลาเฮ็ดหลายเนาะค่ะเนาะเบิ่งข่อยในเด้อพี่น้อง บ่เฮ็ดยากดอกสิตัดครึ่งนึงล่ะคลิปก็เด้ย <laughs> อืม เนาะค่ะเนาะอืมโอ้ยซีมก่อนค่ะซีม ใส่บักนาวอีกก่อนพี่น้อง สมบ่บ่พอค่ะอืมใส่เบิดหน่วยโลดบักเบอร์บักนาวนี่ พ่วนนะสิว่าซ้ำใด อืม ขาดจางอีกนิดนึงนะคะเนาะผงชูรสพอแล้วเนาะค่ะเนาะอืมปลาแดกยี่ห้อหยังก็ใส่ไปโลดค่ะพี่น้องอืมว่าแต่มันแซ่บอืม เอาเลยเด้บัดทีนี่หมู่เจ้าว่า แซ่บคักแซ่บแน่แถวเนาะบัดทีนี่ กินผู้เดียวดอกพี่น้องบ่มีหมู่ มื้อนั้นมีหมู่ก็บ่ได้อั่นอัดคลิปเด้พี่น้อง เออหมู่เพิ่นมาเยี่ยมค่ะน้องก้อยเนาะค่ะเนาะก้อยแบ็คแฮม ฝากช่องเพิ่นให้เด้อค่ะเด้อพี่น้องอืม ฝากกันค่ะซอยเบิ่งกันค่ะ โอ้ เดี๋ยวเนาะค่ะเนาะเอ้ย สากไปก่อนอู้ตายตาย เฮ้เฮ้เฮ้เจออืม ตำบักทั่วค่ะตำบักทั่วกินกับส้มปลาตอง เทออกโลดบัดทีนี่ อืมตำทั่วฝรั่งเด้อค่ะเด้อ นานี่ผักหลายพี่น้องอืม ผักหลายค่ะ อืมเอาละบัดทีนี่ เอาตั้งไว้จั่งซี้ดีบ่วะ เอา สิกินแล้วเด้พี่น้องบัดทีนี่ แต่จักนาทีแล้ว